กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี อี พี ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ค่ะ ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งชุดนะคะ หนึ่งชุดวันนี้มี สามสิบ รายการค่ะ แบ่งปันพี่ๆที่ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทร ทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ หนึ่งวันมาสองรอบจ้ารอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่หนึ่งของเช้าวันพฤหัสเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งนะคะ เก่าสวยจ้ะ เนื้อแตกลายงานะคะ สมเด็จเก่ารายการที่หนึ่งจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะพี่ๆขา รายการที่สองหลวงปู่หมุนทิตะสีโรนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานค่ะ ศรีสะเกษค่ะพี่ๆขารายการที่สองนะคะ มีต่อโค้ดตรงหน้าอกนะคะพี่ๆขา หลวงปู่หมุนรายการที่สองจ้ะ หลวงปู่หมุนทิตะสีโรนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามจ้ะ รายการที่สามหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ หลวงพ่อคูณรายการที่สามนะคะ ปีหนึ่งสองจ้ะ ออกวัดแจ้งนอกค่ะพี่ๆขารายการที่สามจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการที่สี่จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ห้าค่ะพี่ๆขา รายการที่ห้า เป็นพระเดี่ยวเนื้อดินค่ะพี่ๆขา พระเดี่ยวลพบุรีเนื้อดินนะคะ สวยๆแบบนี้เลยจ้ะ รายการที่ห้านะคะ รายการต่อไปรายการที่หกค่ะพี่ๆขารายการที่หกเป็นพระผงสุพรรณจ้ะ พระผงสุพรรณรายการที่หกนะคะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขาหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะน้องสุภาจัดส่งให้ฟรีจ้ะ ชอบรายการไหนจำ อี พี จำหมายเลขโทรหรือว่าทักไลน์แจ้งน้องสุภาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆจ้า รายการต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะหลวงพ่อกวยจ้ะ หลวงพ่อกวยปีสองหนึ่งนะคะพี่ๆขาด้านหลังจะเขียนว่าที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมานะคะ ปีสองหนึ่งจ้ะ หลวงพ่อกวยจ้ะรายการที่เจ็ดนะคะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่แปดค่ะรายการที่แปดสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จเกตชัยโยนะคะพี่ๆค่ะมีลงรักปิดทองจ้ะ รายการที่แปดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่เก้าจ้ะรายการที่เก้าเป็นพระนางพญาค่ะพี่ๆขา พระนางพญารายการที่เก้านะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบจ้ะรายการที่สิบ เป็นพระกริ่งชินบัญชรนะคะ พระกริ่งชินบัญชรรายการที่สิบจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขาสิบเอ็ดเป็นสมเด็จจิตรลดาค่ะมาในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ สมเด็จจิตรลดามาในเลี่ยมสแตนเลสค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานจ้ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่สิบสองค่ะ สิบสอง เป็นพระปิดตานะคะ แต่น้องสุภาไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขา พระปิดตารายการที่สิบสองจ้ะ รายการต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ สิบสาม หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะพี่ขารายการที่สิบสามจ้ะ ด้านหลังเป็นพระปิดตานะคะ รายการที่สิบสาม หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ สิบสี่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงจ้ะ หลวงพ่อสุดรายการที่สิบสี่นะคะ พี่ๆขาด้านหลังเป็นยันตะกร้อแบบนี้เลยนะคะ ปีหนึ่งห้าจ้ะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปีหนึ่งห้านะคะ พี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกจ้ะ สิบห้าค่ะ พี่ๆขาโทษทีค่ะ สิบห้าเป็นพระนางกำแพง เป็นแบบเม็ดมะเขือนะคะ พี่ๆขา รายการที่สิบห้านะคะ พระนางกำแพงเนื้อ เม็ดมะเขือจ้ะ ถ้าน้องสุภาพูดผิดต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบหกค่ะ สิบหก หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะ มีลงรักปิดทองค่ะพี่ๆขา หลวงปู่สุขรายการที่สิบหกนะคะ ด้านหลังมีรอยจานนะคะ หลวงปู่สุขรายการที่สิบหกจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะพี่ๆขา สิบเจ็ด หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะ หลวงปู่เอี่ยมหลังยันสี่จ้ะ ปีสองสี่หกเจ็ดนะคะ พี่ๆขา เหรียญมีคราบการใช้งานนิดหน่อยจ้ะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สิบแปดค่ะ สิบแปด เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะ มีลงรักปิดทองนะคะ รายการที่สิบแปดจ้ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขาหนึ่งองค์สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะน้องสุภาจะส่งให้ฟรีจ้ะต่อไปเป็นรายการที่สิบเก้าค่ะ สิบเก้าเป็นสมเด็จวัดเฉลิมค่ะพี่ๆขาสามชั้นนะคะ สมเด็จสามชั้นวัดเฉลิมจ้ะ ยันห้าตอนะคะ ยันห้าตัวค่ะพี่ๆขาโทษทีจ้ะ เป็นสมเด็จสามชั้นวัดเฉลิมนะคะ มียันห้าตัวด้านหน้านะคะพี่ขา รายการที่สิบเก้าจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขาเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆขายี่สิบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะรายการที่ยี่สิบจ้ะ รายการที่ยี่สิบนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบเอ็ดเป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะ พระยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะยี่สิบสองเป็นสมเด็จเก่าจ้ะ เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสาม ค่ะพี่ๆขา ยี่สิบสาม เป็นเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ <coughs> ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา เหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ รายการที่ ยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ยี่สิบสี่ หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามจ้ะ หลวงปู่ดุลรายการที่ ยี่สิบสี่ นะคะพี่ๆขา ด้านหลังเป็น เอ่อ เป็นรูปกงจักรแล้วก็มีทอทหารด้านในนะคะ ปีสองห้าสองสามจ้ะ หลวงปู่ดุลวัดบูรพารามนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ยี่สิบห้า หลวงปู่สวงจ้ะ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะคะพี่ๆขา หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินรุ่นหนึ่งจ้ะ รายการที่ ยี่สิบห้า นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบหก ค่ะพี่ๆขา ยี่สิบหก เป็นพระขุนแผนผงพายกุมารนะคะ พิมพ์เล็กจ้ะ ของหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆขา ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เป็นขุนแผนผงพรายกุมารจ้ะ พิมพ์เล็กค่ะ ของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะพี่ๆขา ยี่สิบเจ็ด เป็นพระรอดจ้ะ พระรอดรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะพี่ๆขา ยี่สิบแปด เป็นพระท่ากระดานจ้ะ พระท่ากระดานรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ พระท่ากระดานรายการที่ยี่สิบแปดจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นพระนาคปรกแปดรอบของหลวงปู่ทิมนะคะ พระนาคปกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ปีหนึ่งแปดนะคะพี่ๆขา พระนาคปรกแปดรอบของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าจ้ะ มีตอกโค้ดตรงนี้นะคะพี่ๆขา พระนาคปรกแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สามสิบค่ะ สามสิบเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนนะคะพี่ๆขา รายการที่สามสิบจ้ะ รายการสุดท้ายของเช้าวันนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะคะ วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษสองรายการจ้ะ รายการที่สามสิบจะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์วัดบางมอนจ้ะ สามร้อยบาทค่ะพี่ๆขา หนึ่งองค์สามร้อยบาท สององค์ห้าร้อยบาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ รายการพิเศษรายการที่หนึ่ง เป็นหลวงพ่อคูณจ้ะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้าจ้ะ เป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆขา มียันมีรอยจานนะคะ ด้านหน้ามีรอยจานค่ะ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะ มีรอยจานหน้าหลังค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ รุ่นสร้างบารมีปีหนึ่งเก้านะคะ มีรอยจานหน้าหลังจ้ะ เนื้อนวะนะคะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่หนึ่งจ้ะ ห้าร้อยบาทค่ะพี่ๆขา น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่สองค่ะ รายการพิเศษรายการที่สองจ้ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพานค่ะ หลวงพ่อพานวัดเฉลิมราชจ้ะ หลวงพ่อพานรายการพิเศษรายการที่สองนะคะพี่ๆขา พิเศษสองหลวงพ่อพานวัดเฉลิมราชจ้ะ ประจวบคีรีขันธ์นะคะ ปีสามแปดจ้ะ ด้านหลังเป็นตะกรุดคู่แบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อพานปีสามแปดจ้ะ รายการพิเศษรายการที่สองนะคะ พี่ๆขา ห้าร้อยบาทจ้ะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องนะคะ จ้ะ วันนี้ก็ครบแล้วทั้ง สามสิบ รายการ แล้วก็รายการพิเศษ สอง รายการนะคะ พี่ๆขา ถ้าพี่ๆท่านไหนชอบสนใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ ศูนย์แปดสี่ ค่ะ เจ็ดสองหนึ่งหนึ่งเก้าสามสาม นะคะ สำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ